ในส่วนนี้นะครับเป็นโปรแกรมการควบคุมแบบ P นะครับ โดยเริ่มจาก บล็อกนี้นะครับ ก็คือบล็อกเรารับค่านะครับ ตัว VR มา ทางขา A0 นะครับ จากนั้นก็แปลงเป็นตัวแปร double นะครับ เพื่อที่จะนำค่านะครับเป็น calibrate เป็นตัว set point ของเรานะครับ 10 ค่า อันนี้ผมเอามาหารด้วย 102 ครับ ก็คือ 1024 หารด้วย 102 ครับ ก็จะได้เป็น 10 ค่า เราก็เอา 10 ค่านั้นครับเป็น ตัว set point นะครับ แล้วเราก็สามารถตั้ง set point ได้นะครับ เราก็จะ แปลงค่า 10 set point เนี่ยเป็นค่า 1024 นะครับ จากนั้นก็เอามาเข้า สมการนะครับ ตัว P แล้วก็ output ที่ ออกมาจากตัว P control นะครับ ก็จะ ส่งไปยัง ขา 6 นะครับ ซึ่งเป็นขา PWM ของตัว Arduino นะครับ ก็จะมีหน้าจอแสดง ค่า PWM ด้วยนะครับ ส่วน บล็อกทางฝั่งนี้นะครับ จะเป็น บล็อกที่สั่งตัวมอเตอร์นะครับ ให้หมุนเดินหน้าหรือถอยหลังนะครับ ก็จะมีการเข้าเงื่อนไขครับสำหรับเงื่อนไขตัวนี้ครับก็จะเป็นการ เปรียบเทียบนะครับ เอาค่า 2 ค่ามาเปรียบเทียบกันนะครับ แล้วก็ สั่งให้มอเตอร์นะครับ เดินหน้าหรือว่าถอยหลังนะครับ สำหรับโค้ดนะครับก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับในการ ควบคุมแบบ P นะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตัวอย่างการใช้งานจริงดีกว่านะครับ
การควบคุมแบบ P เซ็ตพอยท์ที่ 5